สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Monterey Jack นะครับ เป็นเกมแนวสยองขวัญมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ไขปริศนาและหาทางออกจากโรงงานผลิตชีสที่ทิ้งร้างนะครับ ภายในนั้นนะครับเราจะพบกับตุ๊กตาและหุ่นจำลองเครื่องจักรในโรงงานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในรูปแบบน่าสะพรึงกลัว เราจะได้รับบทเป็น Gordi เด็กนักศึกษามปลายปี สาม นะครับ ที่โดนเพื่อนๆให้เราไปล่าท้าผีในโรงงาน Monterey Jack ที่ถูกทิ้งร้าง เพื่อตามหาเพื่อนที่ชื่อว่า Mikey ที่หายตัวไปนั่นเองครับ เกมจากนี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันในตัวอย่างของเกมที่มีชื่อว่า Monterey Jack นะครับ